สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาอัปเดตนะคะรถอีโคคาร์สวยๆ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะเป็นมาพร้อมกับสีดำสวยๆแบบนี้นะคะที่สำคัญราคาไม่แพงแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris 1.2e นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2e นะคะ ปี 2019 เลขไมล์เพียง 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเดิมผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ ก็เลยเป็นน้องป้ายแดงมาเลยนะคะ ก็เลยต้องกลายมาเป็นมือ 2 สภาพดีสภาพสวยแบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะไม่เคยกลับสีไม่เคยตัดต่อตัวรถนะคะ เลขไมล์แท้ 100%แน่นอน ไม่มีการดัดแปลงหรือกอไมล์ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 420,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะคะ รายได้ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อเจ้าตัวนี้ได้เลย นะคะ ที่สำคัญนะคะยอดจัดนะคะได้เต็มผ่อนนานสูงสุด 84 งวด แถมยังได้ลุ้นดอกเบี้ย พิเศษ 2.79 อีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ เช่นเคย เดี๋ยวไม่รอช้าเราไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันเป็นโฉมหน้าใหม่ก่อนหน้าปีหน้าปลาดุกนะคะเป็นโฉมหลังปลาดุกตัวปลาดุกนั่นเองนะคะคันนี้นะคะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำโครเมียมแบบนี้ ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 3 ขอไข่ชอกเชอร์2663 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ส่วนตัวระบายความร้อนด้านล่างนะคะ หรือรวงผึ้งนะคะ ก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกร้าวสำหรับดวงไฟนะคะ ก็ได้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ชุดไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ สภาพสวยไม่แตกไม่ร้าว ไม่แตกลายงา ตัวรถด้านข้างนะคะ ผิวพรรณเรียบเนียนสวยงามนะคะ ไม่เคยกลับสีมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาดูในส่วนของตัวแม็กกันเลยนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งนะคะ สี two-tone ลงดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะสำหรับยางคันนี้ได้เป็นยางปี 2000 2000 ไหนเอ่ย 2000 แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ตัวยางนะคะ สภาพดอกยางยังอยู่ยังใช้งานได้เยอะเลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกหลายปี สภาพซุ้มล้อนะคะอะไหล่แท้เดิมทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้านข้างตัวรถเจอกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะคะคันนี้กระจกนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยร้าว ติดฟิล์มรอบคันมาให้เลย มาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายตกแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ สวยงามเป็น เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้านหลัง มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดนะคะ อันนี้โลโก้ก็มาครบเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนเสาอากาศนะคะ มีครบทุกชิ้นส่วนเลย เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันนะคะสำหรับพื้นที่เก็บของด้านหลังของเขานะคะ สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ได้ 2 ชั้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถดึงลงมาได้นะคะ สามารถเก็บได้ 2 ชั้นเลยนะคะ อันนี้สภาพก็คือกว้างๆใหม่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะมีในส่วนของตัว ยางอะไหล่สำรองนะคะ ชุดแม่แรงถุงเครื่องมืออะไรก็จะเก็บตรงนี้หมดเลยนะคะใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บของได้สบายนะคะ เวลาเราไปเที่ยวไหนมาไหนนะคะ เก็บของได้สบายเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องง้อถุงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านในกัน สำหรับพื้นที่ด้านในนะคะ พื้นที่เก็บของด้านในเป็นสีดำไม่ใช่พื้นที่เก็บของ <laughs> พื้นที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านในนะคะ ระบบฟังก์ชันเนี่ยเขาไม่ค่อยจะห่วงฟังก์ชันสักเท่าไหร่ นะคะ แวะตรงนี้ก่อนเลยนะคะ จะมีปุ่มมีโหมดนะคะ มีโหมดกันลื่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้เลยสภาพใหม่เอี่ยม หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะคะ ที่รองรับ วิทยุ FM AM นะคะ สามารถเสียบ AUX ได้ด้วย เสียบแผ่น CD ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์ของเขานะคะ จะเป็นตัวระบบแอร์ที่เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ตัวเกียร์นะคะ ก็จะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้เลย สำหรับตัวเบาะนะคะ ได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ได้สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะสวยนะ ได้เบาะสภาพเดิมสภาพดีเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับไม่เยินนะคะคันนี้ ไปดูพื้นที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างไหมนะคะสำหรับ Eco Car นะคะ ที่ใครอยากได้ทรงนี้นี่เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บลงมาได้ด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะขนของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สบายเลยนะคะ แล้วก็ดวงไฟนะคะ มีมาให้ครบ แต่ขออนุญาตนิดนึงใครเปิดไฟไว้ เดี๋ยวรถแบตหมดนะคะนี่เลย พื้นที่ด้านหลังประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ใช้งานประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันเวลาเดินทางไกลอย่างเงี้ยประหยัดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,200นะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาเพียง 420,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 เบาๆเองนะคะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้ขับไปทำงานขับกลับบ้านต่างจังหวัดเดินทางไกลบ่อยๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันได้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่กินน้ำมันด้วยนะคะ ก็แนะนำเลย ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 081 156 4065 นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้เลือกมากกว่า 14 แห่งเลยนะคะ ที่สำคัญมีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่บริษัท หรือว่าอยู่ห่างไกล รอเซ็นเอกสารถือปากการออยู่บ้านได้เลยนะคะ อนุมัติไวนะคะ วันเดียวก็เคยอนุมัติมาแล้วนะคะ อย่างเร็วเลยนะคะ 2 ชั่วโมงรอรับรถกลับเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ที่เป็นพนักงานบริษัทอันนี้สามารถ fast charge ได้เลยนะคะ รอรถกลับบ้านสวยๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยคันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ ยอดจัดได้เต็มแถมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นเองนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะคะ โปรขับฟรี 90 วันยังมีอยู่ รีบติดต่อหาพลอยใสได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ